วิเศษเนาะก็จะโทรศัพท์บอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีอ๋อก็ไม่มีใครนั่นสิ ก็มียายหนึ่งคนเดียว เทพสวัสดีค่ะคุณเทพคุณสกุลก็สวัสดีนะคะ คุณอู้ก็สวัสดีท่านเทพค่ะ น้องหมิวก็สวัสดีคุณอู้ คุณเทพก็ใบบัวก็สวัสดีน้องดอกไม้ คุณประนอมสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายจ้า คุณสกุลก็สวัสดีบ้านคุณอู้ ทางไหนที่บ้านอภัชยา ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกเม้น ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ แวะเข้ามาส่งกำลังใจแม่นาสวัสดีย่ำไหลก็ไหลไหลพี่น้อง อันนี้ยังไหลซาแต่ยายหนึ่งยังอ่านบ่ท่านอยู่ป้าพาสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะป้าพา โอ้ อัน น้องตะวันว่าครับผมกับอัน น้องวันเนาะน้องตะวัน เป็นแบบขาดพี่น้องขอโทษเด้อข้อความไหนคำไหนพูดผิดพลาดไปก็ขออภัยผิดใจก็ขอโทษไว้กันก่อนเด้อค่ะ คุณอู้ก็สวัสดีค่ะ คุณจันทกาฝนที่ที่ปทุมมืดฝนเนาะมืดฝนมากเลยค่ะ ตกฝั่งนู้นไปแล้ว ตกฝั่งคลองหนึ่งไปแล้ว แต่ว่าคลองสี่ยังอู้บอบอกเด้อบอบอกเด้อกอดได้จ้าอาบน้ำแล้วแม่นางแม่นางบอกว่ากอดได้อาบน้ำแล้ว คุณคุณสกุลสวัสดียาวจะได้แฟนไก่โอ้ยสีสันสีเงาสีไก่จังสี่บอก เวลาเขาฉี่ใช่ไหม เวลาเขาฉี่ไม่ถึงหนึ่งหนึ่งว่าไม่ถึง เพราะว่ายังดูแข็งแรง ดูแข็งแรงแล้วก็หน้าตาก็ยังไม่เกินเลยไปถึงนู่น ดูเหมือนเวลาป้าพานั่งไลฟ์ก็ดูแล้วว่าเออหนึ่งก็ยังนั่งคิดไม่ถึงเจ็ดสิบหรอก ที่หนึ่งว่าประมาณหกสิบกว่าๆนี่แหละหนึ่งมานั่งคิดแบบนั้นเป็นทรมาน มันทรมานในหัวเอ๋ยหัวใจจังสี่ละเจ เจ็บปวดเพียงไหน จะไปรับเด็กครับได้เลยค่ะ คุณสกุลขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคุณอู้มากที่พามาหาเพื่อนใหม่ขอบคุณ รักทุกคน creator มีแต่คนน่ารักค่ะ คุณอู้บอกแม่ทิพย์สวัสดีกอดกอดค่ะแม่ทิพย์ขอบคุณพี่ๆที่มาเปิดค่าการมองเห็นค่ะ แม่ทิพย์ก็สวัสดีคุณฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ น้องหมิวก็กอดกอดพี่ไม่รู้ว่าใครพี่ใครน้องเนาะถ้าว่าเราไม่ได้นั่นกันจริง ๆ เราไม่รู้ค่ะ ป้าพาก็สวัสดีจ้าใบบัวแม่นาทักทายเพื่อนทุกคนที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจจ้าเข้ามาทักทายเพิ่มพลังบวกกับยายหนึ่งในร้อยโอ้ยหนึ่งหนึ่งในร้อยค่ะ ก็ไปเรื่อยๆเลยเดือนก็ไม่มีอะไรมากมายก็ทำมา ทำมาเท่าไหร่แล้วล่ะทำมา แกก็เห็นทำพร้อมๆแกจบพร้อมๆแกน้องรุ่นนี้ก็ถามอายุเด้อสวัสดีจ้าน้องหนึ่งสวัสดีค่ะพี่โฮมสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่โฮมสวัสดีภาษาอังกฤษบ่ออกจ้า ค่ะป้ากอดกอดน้องหนึ่งด้วยค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งต้องกอดยายหนึ่งด้วยเลยเพราะยายหนึ่งขาดความอบอุ่นเห็นทรมาน มันทรมานในหัวเอ๋ ยหัวใจจังสี่ละเจ เจ็บปวดเพียงไหนกำลังใจให้ทุกคนค่ะขอตัวก่อนจ้าแม่ทิพย์ก็ขอตัวก่อนขอบคุณค่ะแม่ทิพย์ขอบคุณค่ะไปด้วยค่ะไปด้วยให้ทุกคนมีความสุขและภาพแข็งแรงทุกคนนะครับคุณฉันทการบอกหายใจบ่ทันเนาะยายนึงก็ ทันแหน่บ่ทันแหน่ก็เฮือกเอาทักทายว่าหนีจากแม่ <laughs> เนาะอันกอดกอดพี่หนิงขอบคุณมากค่ะกอดกอดพี่หนิงขอบคุณมากค่ะใบบัวก็ขอบคุณสุภาวดีขอบคุณค่ะโอ้ยเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เพิ่นเปลี่ยนรูปยืนเนาะเพิ่นเปลี่ยนรูปยืนละให้หรือว่าติด ติดหลายๆอย่างอะค่ะเวลาหายากแต่ว่าบางทีก็ขึ้นเช้าบางทีก็ขึ้นสายบางทีก็ขึ้นบ่ายบางทีก็นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะกันและการขอบคุณค่ะ พี่โฮมก็สวัสดีใบบัวใบบัวสวัสดีน้องใบบัวนะคะพี่โฮมก็สวัสดีค่ะหัวม่วนสนุกสมาสวัสดีค่ะสุมาพรมาช้าไม่เป็นไรค่ะน้องไม่เป็นไรย้อนหลังกันก็ได้พี่หนึ่งไม่ไปตั้งหลายไลฟ์วันนี้กอดกอดมือ <laughs> กอดลมลมได้ค่ะแม่ทิพย์สวัสดีค่ะแม่ทิพย์ใบบัวสวัสดีแม่ทิพย์นะคะคุณลุนีก็ มาจุดที่คอมเมนต์เพื่อนๆไว้มาเก็บที่คอมเมนต์เพื่อนๆไว้แล้วก็มันจะขึ้นสีมาให้ยายหนึ่งขอบคุณทุกคนค่ะคุณจันทการก็สวัสดีบ่าวเต่าหนึ่งค่ะสี่ห้าหกเจ็ดแปดคุณหนึ่งตลอต่อพี่สกุลหน่อยค่ะว่าอยู่ที่ไหนคะหนึ่งอยู่ปทุมธานีค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาในห้องแล้วอยากให้เพื่อนๆมีความสนุกอยากให้เพื่อนๆมีการพูดคุยมีการอัน สร้างปฏิสัมพันธ์แบบคุยนัวหัวพูดคุยไปตามไปไปตามเนื้อเรื่องพูดคุยไปตาม ตามลำดับเอาค่ะพูดคุยไปตามลำดับเอายังหลายเด้อบ่เว้ายังหลายไก่ห้างแย่หนึ่งสีลงไหลแล้วเด้อค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเราทุกคนนะคะให้พี่หนึ่งเนาะเพิ่มพลังให้มีพลังอึดขึ้นมาเนาะอึดขึ้นมาหายใจเหือกเหือกเนาะรวยไรลิน <laughs> นภัชยาสวัสดีค่ะหนีได้นะเนาะอัน สกุลสกุลอันคุณอู้หัวเราะเด้อ อันนิชาภาสวัสดีค่ะน้องลุนีน้องน้องไม่เห็นน้องขึ้นเลยสวัสดีค่ะคุณอู้ใบบัวก็สวัสดีคุณอู้นะคะสวัสดีค่ะคุณหนึ่งครับสวัสดีค่ะท่านเทพส่งกำลังใจค่ะคุณอู้สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับฝากเวลาเปิดบ้านตอนตีสี่สาม <laughs> อะไรนะ ดูเหมือนเวลาป้าพานั่งไลฟ์ก็ดูแล้วว่าเออหนึ่งก็ยังนั่งคิดไม่ถึงเจ็ดสิบหรอก ที่หนึ่งว่าประมาณหกสิบกว่าๆนี่แหละหนึ่งมานั่งคิดแบบนั้น ที่เข้ามาชมไลฟ์ยายหนึ่งวันนี้คำพูดใดวาจาใดที่ยายหนึ่งพูดไม่สุภาพหรือพูดไม่เพราะหรือว่าพูดล่วงเกินไปยายหนึ่งก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะก็เป็นเพื่อนกัน <laughs> ยาวไปจะทอดปลาก่อนเด้อโอเคค่ะโอเคค่ะอันน้องวันโอเคค่ะเพราะพี่หนึ่งก็จะพูดคุยไปตามไปไปตามเนื้อเรื่องพูดคุยไปตาม ตามลำดับเอาค่ะพูดคุยไปตามลำดับเอาไลน์มาพูดคุยกันแหน่ เข้ามาทักทายมาพูดคุยกันแหน่ ลมพัดล่องมีน้องหมิวนภัชยาขอบคุณนะคะน้องหมิวนภัชยานี่ภาษาอังกฤษนะเป็นน้องหมิวนะถ้าภาษา <laughs> เดี๋ยวพี่จะกล่อม นอนซะเถิดน้องนอนอย่ามัวอาวรณ์อะไรไปจ้า <laughs> ได้แต่ละคำ <laughs> โอ้ยเพิ่นย่านข่อยกะย่านคือกันเนาะ แม่ทิพย์ทักทายจ้าดวงใจทักทายแม่ทิพย์แม่นาก็ทักทายแม่ทิพย์คุณสกุลยายหนึ่งก็มาเปิดค่าการมองเห็นค่ะมาเปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัวตนจ้า เปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัวตนนะคะสมาต้องลาแล้วเพื่อน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ กำลังใจคือสิ่งสำคัญกำดีใจค่ะไปวันนี้วันหน้าวันหลังเขาก็มาหาเราเองทำไมไปแอบอยู่ โอ้ยน้องเอ็นอย่างพี่โฮมสวัสดีค่ะพี่โฮมคิดถึงพี่โฮมปังปังค่ะเฮงเฮงปังปังนะคะดูไปสะดุดไปค้างค่ะใจก็สวัสดีน้องตะวันค่ะบ่าวตะวันก็มิวนะพัชยาสวัสดีครับผมน้องหนิงก็สวัสดีทำงานจะ ในเน็ตบอร์ดเราก็ยังไปถามเพื่อนเขาเลยให้เพื่อนมาแก้เน็ตบอร์ดให้ขั้นแม้แต่ก็ แม้แต่การ การป้องกันระบบกุ้งนานี่ตีมันยากอยู่จังหน่อย <laughs> คิดถึงนะคะน้องๆพี่โฮมคิดถึงทุกคนนะคะไหว้งามๆจ้าพี่โฮมน้องพี่หรือว่าน้องก็บ่รู้ก็เรียกน้องแล้วโอ้ยขอโทษเด้อค่ะว่าเป็นพี่กันเลยฟังไปทำงานไปครับผมขอบคุณค่ะน้องตะวาสวัสดีค่ะพี่หนึ่งน้องดวงใจก็สวัสดีพี่น้ำเย็นน้องธรรมพัชยาก็สวัสดีพี่ดวงใจคนสวยสวัสดีค่ะพี่มิว น้องเฮาอัน ให้เฮาอันเบิงเพิ่นเฮาแห่งอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกบัดนี้คัก <laughs> เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเพิ่นถ่ายรูปมางามงามพี่น้องคุณภาวใจ สวัสดีค่ะ น้องลูนีสวัสดีไผน้องน้องลูนีสวัสดีดวงใจนะคะสวัสดีน้องมิวสวัสดีน้องหนิงสวัสดีน้องดวงใจนะคะดวงใจก็สวัสดีค่ะคุณลุนีแม่นาก็สวัสดีจ้ะน้องดวงใจป้าบ่กลัว <laughs> บอกกล้าคุยน้ำดอกขอบคุณคุณหนึ่งในร้อยเข้ามาห้องของคุณหนึ่งแล้วมีความสุขพูดคุยกันเป็นให้กำลังใจให้ขอใช่ค่ะใช่ค่ะเราเราอยากให้ฉันก็เลยเป็นฉันไปเลยชื่อเพิ่นชื่อฉันจันทการเฮาก็ไปอ่านฉันทการเนาะเนี่ยยายหนึ่งคำบ่ขาดก็เหลือคำบ่เหลือก็เกินคำบ่เกินก็ไม้ สีแดงมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะแม่นาก็ให้ สวัสดีค่ะน้องแอนขอบคุณค่ะคุณจันทการก็สวัสดีครับน้องแอนขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณโบราณเทโบราณเทคุณสกุล <laughs> เพิ่นว่าเงียวสันเงียวยาวนั่นตีคุณอู <laughs> จะไปรับเด็กครับได้เลยค่ะคุณสกุลขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณคุณอู้มากที่พามาหาเพื่อนใหม่ขอบคุณท้อมีมั่ง มีมั่งบางครั้งก็ไม่อยากเล่นเลยบางครั้งบางครั้งไม่อยากจะจับโทรศัพท์เลยบางครั้ง เล่นไอ้ ก็ไปเรื่อยๆเลยเดือนก็ไม่มีอะไรมากมายก็ทำมา ทำมาเท่าไหร่แล้วล่ะทำมา แกก็เห็นทำพร้อมๆแกจบพร้อมๆแกอยู่นะ รุ่นนี้สวัสดีค่ะพี่โฮมก็สวัสดีรุ่นนี้สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องทุกท่านนะคะแบบเอ้ยหนู มองไม่เห็นค่ะพี่ก็ยังไม่เห็นสุมาพรนะ พี่อ่านานก็ยังไม่เห็นสุมาพรนะคะคุณสกุลแม่กล้าบอกน้องหมิวนภัชยาขอบคุณนะคะน้องหมิวนภัชยานี่ภาษาอังกฤษนะ